สวัสดีครับ วันนี้บูธมา test load นะครับ ซึ่ง load ที่เรา test นี้ก็จะมี Certificate of Calibration ด้วยนะครับ เป็น load ที่ใช้สำหรับ test น้ำหนักจริง ๆ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีวิศวกร แล้วก็มี เจ้าหน้าที่วิศวกรโรงงานนะครับ มาตรวจรับ การ calibrate ของการ load ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะตามชมกันไปเรื่อย ๆ เลยนะครับ สำหรับการ ตรวจรับมอบลิฟต์ขนสินค้านี้ก็จะเป็นลักษณะของไตรภาคีนะครับ ก็จะมีผู้ผลิตนะครับ แล้วก็ผู้รับ นะแล้วก็มีวิศวกร ซึ่งเป็นบุคลากรจากภายนอกนะครับ เป็นลักษณะ ไตรภาคีนะครับ ก็มาตรวจรับมอบงานกันก็เพื่อความบริสุทธิ์ แล้วก็เที่ยงตรงที่สุดนะครับ หลังจากเปลี่ยนรอกสลิง จาก 3 ตันเป็น 5 ตันแล้วก็มีการ test load อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะใส่ load เข้าไปในตู้ลิฟต์ จำนวนทั้งสิ้น 2,000 กิโลกรัมนะครับ การ test load วันนี้ก็จะมีการใส่ load เกินเข้าไปนะครับแล้วลิฟต์ก็จะร้องแล้วก็จะหยุดการทำงานสั่งการไม่ได้ ตอนนี้ก็ยังมีข้อข้องใจนะครับ จากทางคุณออฟนะครับ เป็นเจ้าของพื้นที่ แจ้งว่ามันอาจจะมี ในเรื่องของการ jerk นะครับ ปัญหาการ jerk การ ทำความเข้าใจกันระหว่างปัญหาการใช้งานซึ่ง ทุกผลิตภัณฑ์นะครับ จะมี defect จากการใช้งาน ซึ่ง มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะ ของแต่ละโครงการนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ก็กำลังอธิบายนะครับว่า character ของผลิตภัณฑ์นั้น เมื่อเกิดปัญหาขึ้นวิธีการแก้ปัญหาด้วยตนเองนั้น จะ ทำได้อย่างไรบ้างนะครับ อย่างเช่นการเปิดประตูนะครับ ก็สามารถเปิดได้ด้วย ระบบ manual นะครับ ไม่มีคอน interlock ครับ แต่ว่าเมื่อประตูเปิดแล้ว ระบบ safety ก็จะ ตัดการทำงานลิฟต์จะไม่สามารถสั่งการได้ เพราะฉะนั้น safety แบบนี้ก็จะเรียกได้ว่าเป็น double safety นะครับ